ยายแมวทำน้ำชุบหยำปลาฉิ้งฉ้างนะคะนี่ปลาฉิ้งฉ้างยายแมวแช่น้ำ แช่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนพองยายแมวซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ยายแมวใส่น้ำกะปิกับเกยนะคะเกยหรือว่า กะปินะคะกับน้ำตาล
เดี๋ยวก็ประมาณยาววันมานะ
หัวหอมซอยนะคะ พริกขี้หนู มะนาวนะคะ ใส่ของร้อยสักนิด ชูรส
ยากกว่านะ
เดี๋ยวของใกล้ไปไม่ได้กันนะก็ไม่รู้ว่ามีแล้วนะ
เสร็จแล้วนะคะน้ำชุบหยำปลาฉิ้งฉ้างอ่ะ ผักก็มีลูกเกลือพวงที่ตอนนะคะที่แม่ไปเก็บเนี่ย แล้วก็แตงกวานะคะ น้ำพริกหยำปลาฉิ้งฉ้างนะคะหรือว่าน้ำชุบโจรนะคะ ปลาฉิ้งฉ้างไม่เค็มนะคะจืด ให้แม่เจน้ำร้อนแล้วก็ซอย สาวข้าวร้อนๆนะคะ